สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ
สวัสดีค่ะ โอปอ
มี
เป็นจังไดน้อ
แนวอยากบอกมีแนวอยากบอก
ยินข่าวว่า ไปจังใดจังใดจังไปหูจักจังอยากบอก
คงจำกันได้เนาะที่อาจารย์ที่ทางช่องเนี่ยได้เคยติดตามมานะครับ ติดตามมาที่ท่านนะเคย ถูกจนเขาถวายที่สร้างวัดเนี่ย3ที่เลย
โอ้สามหม่องเลยนะ
นะ ใช่
เออ เพิ่นเป็นพระวะค่ะ
เป็นพระครับผมเป็นพระคือถูกมาเนี่ยจน ญาติโยมเนี่ย ถวายที่เลย3 ที่3ที่นะครับผม
อ๋อ สามที่เลย
เพราะตัวนี้นี่แหละ
ครับ
คือไม่หลายหางเป็นเลขสูตรเลขคำนวณท่านหรือเปล่า นะฮะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์นี่แหละครับผมก็เลย
เพิ่นเออ
ไปขอท่านไปขอมาก็คือว่าอดไม่ไหวก็เลยไปขอ
เพิ่นบอกได้บ่ว่าผู้ใดมาจังใด เพิ่นให้บอกบ่
เพื่อน ไม่ให้บอกเพื่อนบอกให้แค่ตัวเลขมานะครับให้แค่ตัวเลขมานะครับ
อื ม มันเข้าสามหรือเข้าสองเนี่ยส่วนมาก
ส่วนมาก3บ้าง2บ้างแต่ว่าสายบุญที่กรุงเทพเนี่ยเขาเล่นตัวละแสนนะ
ป้าด
โอ้ตัว
ครับ
ลูกศิษย์เพิ่นน่ะ
ละแสน
ใช่เขาเล่นตัวละแสน
แปลว่า
จนเขาได้สร้างเจดีย์อ่ะเอาเงินส่วนนั้นมาสร้างเจดีย์ตัวละแสนนะเขาเล่นตัวเดียวตัวละแสนนะฮะนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม
แม่นอันผู้เดียวกันที่อันมาอันโทรมาบอกโอปอว่า85งวดที่แล้วบ่
ก็เลย ใช่
ที่โอปอบ่เว้าน่ะ
ใช่
ออกอีหลีน่ะ
ออกอีหลีครับผม
โอ
ที่ว่า 8558ให้ซื้อหน่อย
้ อืม
ผมก็ <laughs> โอ้ยตามแต่เลขเบิกทรัพย์เนาะก็เลยไม่ได้สนใจนะครับผมรอบนี้
อืม
ก็เลยท่านก็เลยโทรมาบอกว่าบนเป็นบนล่างเป็นล่างไม่หลายหาง นะครับเพื่อนบอกว่า อาตมาอยากจะแบ่งปันนะฮะแล้วก็ลูกศิษย์อาตมาเนี่ยเขาเพื่อนเรียกตัวเองว่าอาตมาเนาะ ถูกจน ถวายเงินสร้างเจดีย์ ถูกจนถวายที่ สร้างวัด3 วัดนะครับผม
อืม
ก็เลยอยากจะแบ่งปันแนวทางนะครับผมเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์นี่แหละครับผมสนิทกันนะครับแต่ท่านไม่ขอเพราะว่าท่านเป็นสายปฏิบัตินะครับผม
เพิ่นบ่ออกกล้อง
ใช่
ไม่อยากออกสื่อ
ท่านจะบอกเป็นปริศนาธรรมปริศนาธรรมนะครับแต่รอบนี้ท่านมาแปลกท่าน
เพิ่นเฮ็ดจั่งใดเขียนให้โลดบ่จั่งใด
บอกเป็นตัวเลย ก็โทรมาหาผมนี่แหละให้เขียนเลขมงคล นะครับ
โอ้
FC ไม่ใช่ FC ดิสายบุญเนี่ยที่อยู่กรุงเทพ ซื้อตัวนี้ตัวละแสนเลยนะ
ปาดคือเล่นหลายแท้
เป็นพระธุดงค์เป็นพระธุดงค์นะครับคือ เอ่ยปุ๊บเนี่ยเขารีบซื้อเลยนะ
แต่ว่าเว้าบ่ได้
ผมก็งงอยู่ฮะ
การเว้าบ่ได้
บอกที่วัดไม่ได้ถ้าบอกวัดนี่ก็คือว่า
อยู่บ่ได้
อ๋อกันทั้งประเทศเลยล่ะครับ
โอ้แถวนี้รู้จักหมด
อืมครับ
แม่นครับเด็ดสุดในย่านนี้เลยแหละนะ
รู้จักทั่วประเทศ
จำไว้เด็ดสุดในย่านนี้นะครับผมถ้าชื่อนี้ออกไป้นี่คือว่าดังเลยนะครับผม
โอ
ดังทั่วทีปทั่วแดนนะ
อืม
ก็เลย
เพิ่นไปสร้างจักวัดแล้วโอปอ
เอามาแบ่งหน่อย ฮะ
สร้างจักวัดแล้วเพิ่นสร้าง
3 วัดนะครับผมวัดที่4เขาจะถวายให้อีก30กว่าไร่นี่แหละครับ ถวายเพราะอะไรเพราะว่าท่านมีบารมีหรือเปล่าหรือว่าบอกเลขถูกหรือเปล่าอันนี้คือไม่แน่ใจครับคือเขาไป ใส่บาตรไปฟังเทศน์ฟังธรรมท่านก็จะพูดออกมาว่าจำนวนที่นี้มีกี่ไร่กี่ไร่นะ จำนวนยอดเงินนี้มีเท่าไหร่เพิ่งจะบอกงี้แต่ว่าเป๊ะนะ
อืม
สถิติเก่าที่สถิติที่ท่านเคยให้มาคือประมาณ 4-5 งวดซ้อนนะครับผมแล้วท่านก็หายเงียบไปนี่เพิ่งกลับมาละท่านกลับมาละอันนี้เป็นงวดแรกที่ท่านให้ผมเลยนะเพราะว่าท่านก็ไปอยู่ที่เขต ทางไปเมืองเลยนู่นนะครับท่านเพิ่งกลับมานะครับ
อืม
ก็เลยติดต่อกันเมื่อกี้เพิ่งโทรมาเมื่อกี้นี่ ท่านบอกว่า ได้ปุ๊บให้รีบลงเลยแบ่งบุญกันเพื่อนว่าอย่างนี้นะ
อืมเพิ่นจะ
อืม
ครับ
ครับ
แต่ว่าผม
คือทางวัดเพิ่นขาดหยังบ่ค่ะช่วงนี้
ก็ว่าไม่นะเพราะว่า มีแต่คนบริจาคเนี่ยเพราะว่าเขาถูกเขาถูก
นอกจากว่าเราอยากไปทำบุญแม่นบ่
ใช่ใช่ใช่เขาถูกเยอะเขาถูกเยอะ
อืม
สายบุญถูกเยอะนะฮะ ขอปากกาหนะครับท่านเน้นวงกลมให้เลยนะเอาสีน้ำเงินเลยนะ
อืม
อันนี้ก็ได้
ถือจนสร้างวัดสามวัด
แต่ว่าต้องตัดเอานะครับผมเลขท่านบางทีมา3ตัว3ตัวบน2ตัวล่าง นะครับ3ตัวเนี่ยต้องตัดเล่นนะครับ
อืมโอปอก็ได้มาบ่หันนี่
ต้องตัดเล่นนะ ใช่เพิ่งได้
ก็เลยอดบ่ได้
สมัยก่อนที่ถูกเลขบ่อยๆนะฮะช่วงเมื่อต้นปีที่ถูกเลขบ่อยๆก็เพราะเลขท่านนี่แหละ
อืมโอปอเลยไปเอาเลขอาจารย์
ใช่ เลขอันนี้เป็นเลขอาจารย์นะครับ แล้วสายบุญท่านนะเล่นตัวละแสนนะพอได้ยินตัวเดียวแค่นั้นแหละจัดเต็มเลย แล้วผมก็ใจขึ้นแล้วนะจัดเต็ม
เขาถือสามตัวหรือสองตัวส่วนมาก
ส่วนมากเท่าๆกันนะ
สามตัวก็ถือ
3 ตัวก็ถือ
งวดที่แล้วถือตัวใด
58
58
ใช่
5885 มันออก
5885
5885
85หรือ58
885ครับออกตัวกลับเนาะ
เพื่อนให้58นะแต่ว่าต้อง
85
อืมใช่ๆต้องซื้อเลขต้องกลับ
กลับด้วยกลับด้วยนะครับ ใช่ต้องกลับ
อืม
แต่เลขท่านน่ะไม่เยอะ ผมชอบตรงนี้นี่แหละ
ขอเบิ่งเลขไหมคะบัดนี้
มา
เว้าแล้วก็อยากเบิ่งเลขเลยบาดนี้
วงกลมให้พร้อมเลยทีเดียวทั้งบนล่าง
โอ้เน้นบนเป็นบน
อันนี้ลอง
ล่างเป็นล่าง
อันนี้ของพระธุดงค์นะครับผม
เลขดัง เลขดังอาจารย์ดังพระธุดงค์
พระธุดงค์ พระธุดงค์ธาตุหิน นะ เป็นพระธาตุหิน
พระธาตุหินบ่
ใช่
พระธุดงค์ธาตุหิน พระธาตุหิน
พระธาตุหิน
ฉายาเพิ่น
ฉายา
ค่ะ ถูก อยากไปทำบุญถวายน้ำถวายหยังเพิ่นเนาะ
ครับผม ก็เป็นแนวทางเนาะ หรือว่าจะดูเพื่อความบันเทิงก็ได้นะครับ
ค่ะ
FC ครับผม นะครับคือก็มี
ชมเพื่อความบันเทิงก็ได้
ใช่ บางท่านไม่อยากจะออกสื่อก็ให้ทางแอดมินพูดให้นะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ ตามสถิติเก่าก็ถูกมาใน 4-5 งวดแล้วนะครับ แต่ท่านหายไปเนาะ ท่านไปธุดงค์หรือว่าไปไหนไม่รู้ไปจำวัดอยู่ที่ไหนเพิ่งกลับมานะครับผม
โอ้เพิ่น บ่ค่อยพ้อเพิ่นแม่นบ่
ใช่ แต่อย่าลืมนะ FC ที่อุปถากท่านเนี่ยจะได้ก่อนใช่ไหม
อืม
ตัวละแสนไหม
อย่างเช่นโอปอนี่ไปเอาก่อน
โอ้ตัวละแสน
โอปอก็สิได้ก่อน
อุ้ยผมถือว่าผมยังได้ลองกว่า พวกแม่ขาวแม่ออกอยู่นะที่อุปถากเพื่อนประจำนะฮะ
อื
อืม
แต่ว่าก็สนิทเป็นการส่วนตัวอยู่นะครับ
ม
ครับ
อืม ค่ะ
ครับ นี่นะครับ ชุดเน้นก็ 250 นะครับ ตัดเล่นเอา ก็ตัดเป็น 50 25 20 ไปแล้วแต่จะ
แล้วแต่ FC จะตัดให้ครับ
แล้วแต่บุญเนาะ แล้วแต่บุญนะครับผม แล้วแต่บุญนะฮะ
เดี๋ยวแต่ดวงเนาะอันนี้ตัดเลนเอา
นี่นะครับผม แล้วก็ ส่วนตัวนี้ 530 นี่คือรองตัวรอง และมันแปลกตรงที่ว่ามันตรงกับพศเกิดเบิกทรัพย์เนี่ย
เออ แม่นอีหลี 530 ตรงเนาะ
ใช่ นี่ ส่วนล่างนี่มี 47 ครับผม 47 กับ 41 ครับ
เลขไม่หนีเนาะเลขไม่หนีกันเนาะครับ
47 ท่านให้มา 47 ส่วน 41 มาจากไหน อันนี้ผมกลับเองกับ 7 เป็น 1 ผมก็เลย
อ๋อท่านให้มา47
ใช่ อันนี้ผมกลับเอง ขออนุญาตเผื่อชอบ
อืมเพราะว่า 7มันเหมือนกันกับ1เนาะ
ครับ เผื่อชอบนะครับ
ครับ
นี่นะครับ 47 อันนี้ 41 นะครับ
41
ส่วนอันนี้ท่านให้มา 2 หางนะครับ
แต่โอปอจับนิ่งๆรูปบานให้ FC แคปหน้าจอไว้
ท่านให้มา 2หาง
ดอกจังตาเอามือออกจากเลขเจ็ดเออ
ครับ
เลขไม่เยอะเนาะ
เออพอดี
FC คงจำได้นะครับผมที่ให้ผมไปตามว่าเป็นครูบาอาจารย์น่ะ ที่รอบนั้นน่ะเข้าเต็มๆเลยนะครับ รอบนั้นเข้า 25 เพื่อเบิกทรัพย์เนาะ
เอาจับนิ่งๆเลยสีซูมบาดนี้
รอบนั้นเข้าเต็มๆเลยนะครับผมเม็ดเดียวนะครับที่ให้มาที่ท่านให้มานะฮะ รอบนั้นเข้า 25แหละครับ ที่จำไม่ผิดนะ
เอออันตอนนั้นเนาะที่เฮาไปนั่นอิหยังก็25ที่52เนาะเพิ่นเน้นแต่อีหยัง25
ใช่ ครับ
25มื้อนั้นเนาะ
นั่นแหละที่ 25 ไร่อะไรสักอย่างนี่แหละครับ
เออ เออนั่นล่ะ
โอ้แต่เป๊ะนะ
เขาถวายที่เล่าบ่เงิน 25 ไร่
ใช่ถวายที่ 25 ไร่นะครับผม แล้วท่านก็หายสงสัยไปสร้างวัดนะ ตอนนี้เพิ่งกลับมาแล้ว คือดีใจมากนะครับผมนะฮะ ผมดีใจมากเลยที่ท่านกลับมาเนาะ ก็คือว่า โอ้ จะได้มา
อ๋อ เพิ่นมาบ้านแล้ว
ใช่ เพราะว่าวัดอยู่ทางนี้ก็มี อยู่ติดบ้านผมนี่แหละไม่ไกลหรอก <laughs> ครับ
เพิ่นธุดงค์
พระธุดงค์ไปเรื่อยๆคือเป็น
อื ม
พระนักสร้างนักปฏิบัตินะครับผม
โอ้ครับ
แต่ก็มีแต่วงในเท่านั้นแหละที่รู้นะครับ เพราะว่าท่านก็จะเขียนเฉพาะให้คนที่แบบ วงในอ่ะ
อืม
คนที่รู้จักเป็นการส่วนตัว เพราะว่าท่านก็กลัวเสียท่านเนาะ เป็นพระชั้นผู้ใหญ่เนาะ
ค่ะเอาเป็นแนวทาง
ครับ
ครับ
นะคะ โอปอก็เอามาแบ่งปันเนาะค่ะอ้าวคิดจังใดก็โอขอบคุณโอปอที่แบ่งปันแนวทางเนาะค่ะ
ครับผม ครับผม
ครับ
ครับ ขอบคุณ